พักหัวใจไว้ที่เธอ เปิดเจนนักแสดงหญิง สามีเป็นนักการเมือง วงการบันเทิง และแวดวงการเมืองนั้น ถือเป็นเรื่องที่ไม่มีความเกี่ยวข้องกันสักนิด แต่ก็มีเหล่าคนบันเทิงหลายคนที่ผันตัวเป็นนักการเมือง นอกจากนี้ยังมีคนบันเทิงฝ่ายหญิง ที่สามารถกุมหัวใจนักการเมืองได้ แต่จะมีใครกันบ้างนั้น เชิญรับชมได้เลยครับ คนที่ 7 ฟ้าใสออนจีรา นักแสดงสาวสังกัดช่อง 8 ที่เคยฝากผลงานการแสดงไว้หลายเรื่อง ซึ่งแฟนๆ น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันบ้างแล้ว หวานใจของผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา คุณสยามสิริมงคล พ่อเมืองที่มีอายุน้อยที่สุดในประเทศ ซึ่งทั้งคู่ก็มีลูกชายด้วยกัน1คนครับ คนที่ 6 กบสุวนันท์อดีตนางเอกตัวท็อปยุคหนึ่งของวงการ แถมยังคงรับงานละครพิธีกรอย่างต่อเนื่องครับ โดยเธอได้พบรักและแต่งงานกับบรูคดนุพรปุณณกันต์อดีตพระเอกที่ผันตัวเป็นนักการเมือง เคยรับตำแหน่งรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ในยุคของคุณทักษิณชินวัตรดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี พร้อมกับมีทายาท2คนด้วยกัน คือลูกสาวคนโตน้องณดา และลูกชายคนเล็กน้องณดลครับ คนที่ 5 ปูมันธนา อดีตนางเอกสาวไทย ขวัญใจช่างภาพรายนี้ เป็นภรรยาของอดีตนักแสดง หานหิมะทองคำที่ปัจจุบันเป็นนักการเมืองพรรคเศรษฐกิจไทย โดยทั้งสองคนมีทายาท3คนด้วยกันครับ คือน้องเพียรพิมพ์เดช น้องโพพักพิมพ์ และน้องพอพิมพ์วัด แต่ถึงจะลูก3แล้ว แต่คุณแม่ปูก็ยังดูดีไม่เปลี่ยนครับคนที่ 4 นุสบาปุณกัน อดีตนางเอกสาวคนเก่งของวงการ ภรรยาของบี้ พุทธิพงศ์ปุณกัน พี่ชายของบรูคดนุพร ซึ่งเคยดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ในรัฐบาลชุดปัจจุบันมาแล้วด้วยครับ โดยทั้งคู่ก็มีลูกชายด้วยกัน2คนครับ คือน้องปุณและน้องกัน ซึ่งทั้งสองก็ได้ความสวยความหล่อจากคุณพ่อและคุณแม่มาเต็มๆครับ คนที่ 3 นาเดียโสนกุล อดีตพิธีกรสาวสวยแห่งรายการดาวกระจาย และวีเจชื่อดังในยุคทองของทีวี ก่อนจะตกลงปรงใจแต่งงานกับหม่อมหลวงอภิมงคลโสนกุล อดีตสสกทมของพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งครองรักจนมีทายาท2คน คือน้องนบและน้องโมนา แต่ถึงอย่างนั้นคุณแม่นาเดียก็ยังคงสวยน่ารักราวกับเวลาไม่สามารถทำอะไรเธอได้เลยครับ คนที่ 2 ต่ายชุติมา นางเอกภาพยนตร์ชื่อดังอย่างซีซั่นเฉง เพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย อดีตภรรยาของนักการเมืองรุ่นใหม่ไฟแรง ทิมพิธาริมเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล แต่ถึงแม้ทั้งคู่จะเลิกลากันไปแล้ว ทิมและต่ายต่างก็ทำหน้าที่พ่อและแม่ ให้กับลูกสาวน้องพี่พิมพ์ได้เป็นอย่างดี มอบความรักความอบอุ่นให้เสมอมาครับ คนที่ 1 กบประภัสรา ต้นตำรับกุลสตรีไทยในวงการบันเทิง ได้ตกลงปรงใจใช้ชีวิตคู่กับเอ๋พรเทพเตชะไพบูลย์อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ซึ่งทั้งคู่มีลูกสาวสุดสวยอย่างน้องเหนือดิสรยาเตชะไพบูลย์ที่ต้องบอกเลยครับว่าสวยได้แม่มาจริงๆ แม้แม่กบจะอายุเข้าเลข 5 แล้ว แต่คุณแม่ก็ยังดูแลตัวเองเป็นอย่างดีครับ หุ่นยังเช้งเหมือนสาวๆอยู่เลย